สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเฮียป้างนำโชคเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้อยู่กับนิเคอิ รอบเช้านะรอบเช้าจะออกไปเป็น935นะครับ935ข้างล่างจะเป็น89นะครับ งวดนี้ของนิเคอิบ่ายของเราจะได้เด่นเป็น7นะครับเด่นเป็น7ตัวรองเป็น7ตัวรองเป็น7ตัวฟันเป็น5นะครับตัวฟันเป็น5ตัวเจาะจะมี เจาะ1 5 5 1 5 7 5 4ตัวรองจะเป็น7 1 7 4 1 4ครับของหุ้นนิเคอิบ่ายนะครับจะมีประมาณนี้3ตัว3ตัวจะเป็น7 5 1เป็น6 5 7นะครับ3ตัวจะเป็นนี้ ของฮั่งบ่ายนะครับฮั่งบ่ายของเฮา ของฮั่งบ่ายของเฮา งวดนี้ ให้ รูด2นะครับฮั่งบ่ายรูด2ตัวเจาะนะครับ ตัวเจาะ จะเป็น2 6ครับ2 7แล้วก็2 9ครับ6 7 6 9แล้วก็7 9นะครับตัวรองของฮั่งบ่ายจะเป็น6ครับทุกคน3ตัว3ตัวงวดนี้ จะเป็น2 6 7 6 2นะครับเป็น9 6 9นะครับ3ตัว ของฮั่งบ่ายของเราจะเป็นรูด2รอง6เจาะจะเป็น2 6 2 7 2 9นะครับเป็น6 7 6 9 7 9นะครับ7 9นะครับไม่ใช่7 9ครับ3ตัวจะเป็น7 2 6นะครับเป็น9 6 9ของจีนบ่ายของเราจีนบ่ายครับ จีนบ่าย รูด1นะครับรูด1รูด1รอง รอง 0 นะครับ ตัวเจาะจะเป็น 1 4 ครับ 1 6 1 0 นะครับ จะเป็น 0 4 0 6 จะเป็น 4 6 นะครับ 3 ตัวของจีนบ่ายจะเป็น 0 1 4 นะครับ จะเป็น 6 4 0 ครับ โอเคไหมครับ ของจีนบ่ายจะมีเท่านี้นะครับ จีนบ่ายของ อันนี้เป็นหวยของบ่ายนะครับ ที่เล่นบ่ายของวันนี้ ของลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ ลาวรูด 9 นะครับ ลาวสตาร์เราจะรูด 9 นะครับทุกคน รูด 9 รอง 6 ครับ รูด 9 ตัวรองเป็น 6 นะครับ จะเป็น 95 98 96 นะครับ เป็น 65 68 เป็น 58 นะครับ โอเคครับ 3 ตัว 3 ตัว จะเป็น 8 9 5 8 9 5 นะครับ 8 9 5 8 9 5 จะเป็น 6 6 5 นะครับ ลาวสตาร์เราจะเล่นหามนะครับ เล่นหาม ตัวเจาะนะครับ ตัวเจาะ โอเคบ่ครับ ไทยเย็น ไทยเย็นปิดไทยเย็นของเราวันนี้ ไทยเย็นของเรา รูด 6 ครับทุกคน รูด 6 6 1 6 2 6 5 1 2 1 5 2 5 ด้วยครับ ตัวไทยเย็นของเรา 3 ตัว 3 ตัว 3 ตัวจะเป็น 7 6 1 นะครับ 4 6 5 รูดนี้ลอง 1 นะครับ ลอง 1 ของเราจะมีเท่านี้นะครับของบ่ายหุ้นบ่ายนะครับ นิเคอิจะเป็นฟัน 5 รอง 7 เจาะ 51 57 54 ตัวรองจะเป็น 71 74 แล้วก็ 14 นะครับ 3 ตัวจะเป็น 751 657 ฮั่งบ่ายของเฮารูด 2 รอง 6 นะครับ เจาะ 26 27 29 6 7 6 9 7 9 3ตัวจะเป็น726นะครับ เป็น969กับ726นะครับ ส่วนจีนบ่ายของเรา จีนจะเป็นรูด1รอง0นะครับ14 16 10 04 06 46นะครับ3ตัวจะเป็น014 640 ลาวสตาร์ของเราจะเป็นรูด9รอง6นะครับตัวเจาะจะเป็น95 98 96รองจะเป็น65 98แล้วก็59นะครับส่วน3ตัวจะเป็น895กับ665นะครับ ส่วนหุ้นของไทยเย็นจะเป็นรูด6รอง1นะครับ เป็น61 62 65เป็น12 15 25ครับส่วน3ตัวจะเป็น761กับ465นะครับ ตรงนี้ของเราจะเป็นเครดิตของเฮียป้างนำโชคนะครับ เฮีย ป้าง นำโชคเด้อ สนับสนุน ได้ที่5214169822ธนาคารกรุงเทพเด้อ นี่เด้อทุกคนเด้อ5214169822 5214169822ธนาคารกรุงเทพติดตาม YouTube ได้ที่เฮียป้างนำโชคเด้อเฮียป้างนำโชค วันนี้มันหมานเด้อของเฮา มีนิเคอิบ่ายฮั่งเส็งบ่าย มีจีนบ่ายแล้วก็ลาวสตาร์ แล้วก็ไทยเย็น เฮียป้างนำโชคสนับสนุนได้ที่นี่เด้อเราเจอกันใหม่ของนิเคอิบ่าย